สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมศาลเจ้าตึกโพรงไม้ หมู่ 1 ตำบลไวเหนียว อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี นี่คือแผนที่สังเขปเริ่มจากสามแยกไฟแดงท่ามะกาข้ามสะพานจันทรุเบกษาหรือสะพานท่ามะกา เลี้ยวขวา 800 เมตร แล้วเลี้ยวขวาอีก 100 เมตร ก็จะถึงศาลเจ้าตึก และนี่คือป้ายบอกทางเข้าศาลเจ้าตึก มีป้ายบอกทางอย่างชัดเจน และนี่คือตัวศาลเจ้าตึกที่อยู่ในโพรงไม้ เป็นลักษณะ ต้นกลางยักษ์ อายุนับร้อยปีขนาด 27 คนโอบ ขึ้นปกคลุมศาลเจ้าเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยมีผู้คนมากราบไหว้บูชากันมาก คนท้องถิ่นเรียกกันว่าศาลเจ้าตึกในโพรงไม้ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง ลำต้นของไม้แผ่กิ่งก้านสาขาร่มเย็น สบาย และ ร่มเย็นมาก เมื่อมีผู้มานั่งพักอยู่ใต้ร่มต้นกลาง และเมื่อปีพุทธศักราช 2537 กรมศิลปากร ได้มาสำรวจตรวจสอบ และได้บอกว่าต้นกลาง น่าจะอายุประมาณ 376 ปี ซึ่งเท่ากับในปีนี้ปีพุทธศักราช 2557 ต้นกลางยักษ์ต้นนี้จะมีอายุประมาณ 396 ปีเลยทีเดียวนะครับ ดูความร่มรื่นของต้นกลาง ใหญ่ สูงสง่า บรรยากาศใต้ลมต้นกลางนั้นลมพัดเย็นสบาย ภายใต้ร่มต้นกลางจะร่มลื่นน่านั่ง ภายในบริเวณ ศาล ก็จะมี ที่ศาลา มี พระสังกระจายไว้กราบไหว้ องค์เจ้าแม่กวนอิม ก็มีไว้ที่นี่ และมีพ่อปู่ฤาษี อยู่บริเวณนี้ด้วย อีกทั้งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณศาลเจ้าตึกอีกหลายๆอย่างให้ประชาชนได้มากราบไหว้บูชาบริเวณนี้ ที่นี่จะมีท่า ลงแม่น้ำแม่กลอง สำหรับปล่อยปลาและเลี้ยงปลาบริเวณนี้ นี่คือท่าลงของศาลเจ้าตึก นำปลามาปล่อยได้ มีฝูงปลามากมาย หลายชนิดด้วยกัน ปล่อยปลาเสร็จแล้วก็เลี้ยงปลาได้ จึงเห็นจำนวนปลา มากมายที่อยู่ที่ริมแม่น้ำแม่กลองของศาล เจ้าตึก และนี่คือศาลเจ้าตึกนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ที่ศาลเจ้าตึกสวัสดีครับ